ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK Car Garage ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจนวัตกรรม เทคโนโลยีและแนวคิดแห่งอนาคตในโลกของการบินทางทหาร วิศวกรรมยุทโธปกรณ์และยานยนต์ล้ำสมัยที่นี่เราจะนำเสนอเครื่องจักรที่ผู้คนทั่วโลกต่างรอคอย เครื่องที่นิยามความหมายใหม่ของพลังทางอากาศและอำนาจเหนือฟ้า ในตอนนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุด fa-xx Fighter Jet สองพันยี่สิบหก เครื่องบินรบแห่งยุคอนาคตที่จะเป็นก้าวต่อไปของความเป็นผู้นำทางอากาศของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ F A สิบแปด Super Hornet และทำงานร่วมกับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ภายใต้โครงการ Next Generation Air Dominance หรือ ngad ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา fa-xx ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์การรบทางอากาศ ด้วยการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัย ความเร็วและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ระดับสูง เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อครองทั้งภารกิจโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดิน มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์การรบในอนาคต การออกแบบของมันผสมผสานเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะและสมรรถนะทางอากาศที่เหนือกว่า ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่คือระบบรบอัจฉริยะที่รวมมนุษย์และเครื่องจักรไว้ในหนึ่งเดียวรูปลักษณ์ภายนอกของ fa-xx ได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงอากาศพลศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ เน้นการลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์โดยใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา การออกแบบแบบโมดูลาร์ช่วยให้สามารถอัปเกรดอาวุธหรือระบบต่างๆได้ โดยไม่ต้องปรับโครงสร้างหลักใหม่ การดีไซน์เน้นความเรียบลื่นไร้รอยต่อเพื่อให้เครื่องบินสามารถล่องหนจากการตรวจจับของศัตรูได้ดียิ่งขึ้นระบบขับเคลื่อนของ fa-xx ใช้เครื่องยนต์แบบ Adaptive Cycle Jet Engine ที่พัฒนาโดย General Electric และ Pratt and Whitney เครื่องยนต์ชนิดนี้สามารถปรับอัตราการไหลของอากาศและการเผาไหม้ได้ตามสภาพการบิน เพื่อให้ได้ทั้งพลังขับสูงสุดและประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน ด้วยหัวฉีดแบบเวกเตอร์คู่เครื่องบินลำนี้สามารถพลิกหลบหรือหมุนตัวได้อย่างคล่องตัวเหนือคู่ต่อสู้ห้องนักบินของ fa-xx จะกลายเป็นศูนย์ควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอทั้งหมดเป็นระบบสัมผัสที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ปัญญาประดิษฐ์จะช่วยนักบินในการตัดสินใจ วิเคราะห์ภัยคุกคามและควบคุมภารกิจแบบอัตโนมัติหมวกนักบินจะเชื่อมต่อกับระบบแสดงผลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้นักบินมองเห็นสิ่งรอบตัวทั้งหมดได้ แม้อยู่ในสภาพการรบที่ซับซ้อนจุดเด่นที่สุดของ fa-xx คือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนรบแบบ Loyal Wingman เครื่องบินสามารถสั่งการโดรนเหล่านี้ให้ลาดตระเวน โจมตีหรือป้องกันได้โดยตรงผ่านระบบสื่อสารขั้นสูง นี่คือแนวคิดใหม่ของสงครามเครือข่าย ที่เครื่องบินลำหนึ่งจะเป็นศูนย์บัญชาการกลางของฝูงรบอัตโนมัติในอากาศ FAXX ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ยุคใหม่ที่สามารถปรับความถี่เรดาร์เพื่อหลบหลีกการตรวจจับของศัตรู ระบบตรวจจับอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที จะช่วยให้สามารถระบุเป้าหมายที่มีเทคโนโลยีล่องหนได้ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องหลายสเปกตรัมและเครื่องมือรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้มันสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ก่อนที่จะถูกมองเห็นในด้านอาวุธ FAXX สามารถติดตั้งได้ทั้งอาวุธแบบดั้งเดิมและอาวุธแห่งอนาคต อาทิขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ เจ เอ ที เอ็ม ขีปนาวุธโจมตีระยะไกล และแม้แต่ปืนเลเซอร์พลังงานสูง ระบบอาวุธถูกติดตั้งภายในลำตัวเพื่อคงความล่องหนสูงสุด เครื่องบินลำนี้สามารถสลับภารกิจได้อย่างรวดเร็วจากการรบกลางอากาศไปสู่การโจมตีภาคพื้นดิน หรือภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในด้านการบำรุงรักษา FAXX ใช้ระบบวิเคราะห์อัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องและซ่อมบำรุงได้อย่างรวดเร็ว โดยมีโดรนซ่อมแซมช่วยในกระบวนการดูแล นอกจากนี้ยังมีสารเคลือบล่องหนชนิดใหม่ที่สามารถซ่อมตัวเองได้เมื่อเกิดรอยขีดข่วนเล็กน้อยทำให้ลดค่าใช้จ่ายและเวลาการซ่อมแซมในระยะยาวระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ของ FAXX ก็ถือว่าก้าวล้ำมากเครื่องบินลำนี้ใช้ระบบเข้ารหัสข้อมูลระดับควอนตัมเพื่อป้องกันการแฮ็กหรือการแทรกแซงจากศัตรู เอ ไอ ภายในจะทำหน้าที่ตรวจจับภัยคุกคามทางไซเบอร์และแก้ไขเส้นทางข้อมูลทันทีเพื่อให้เครื่องสามารถทำภารกิจต่อไปได้แม้อยู่ในสภาวะรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่รุนแรงการควบคุมของนักบินใน FAXX ยังล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง ระบบจะตรวจจับสัญญาณชีวภาพของนักบินเพื่อปรับที่นั่งและออกซิเจนให้อัตโนมัติในระหว่างการบินที่มีแรงจีสูง ช่วยให้นักบินมีสมาธิและความแม่นยำสูงสุดในทุกสถานการณ์แม้ว่าสเปคจริงของ FAXX จะยังเป็นความลับแต่คาดว่าความเร็วสูงสุดจะเกินแมคสองสามารถบินได้สูงกว่า หกหมื่นห้าพัน ฟุต และมีระยะปฏิบัติการที่ไกลกว่ารุ่นปัจจุบันอย่างมาก ด้วยอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้าทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกบทบาทหลักของ FAXX คือการคุ้มกันกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา การครองน่านฟ้าเหนือศัตรูและการโจมตีระยะไกลแบบแม่นยำสูง นอกจากนี้มันยังสามารถทำงานร่วมกับเรือรบใต้น้ำและระบบดาวเทียมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบรบยุคใหม่ FAXX ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่คือแนวคิดใหม่ของสงครามในอนาคตมันคือระบบนิเวศแห่งการรบที่เชื่อมโยงทุกแพลตฟอร์มเข้าด้วยกัน เครื่องบินลำนี้จะกลายเป็นสมองกลางที่เชื่อมข้อมูลจากดาวเทียม เรดาร์ภาคพื้น และระบบ เอ ไอ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในทันทีการเปิดตัวของ FAXX ในปี สอง พันยี่สิบหก จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก ซึ่งจะผลักดันให้ประเทศอื่น ๆ ต้องเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการบินเช่นโครงการ เอฟ ซี เอ เอส ของยุโรปหรือ Tempest ของสหราชอาณาจักรการแข่งขันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการทหารทั่วโลกดีไซน์ของ fa-xx อย่างน่าทึ่งอย่างมากด้วยโครงสร้างปีกที่ผสานกับลำตัวอย่างไร้รอยต่อ เครื่องยนต์คู่ที่มาพร้อมไฟหลังเผาไหม้สีฟ้าและระบบพรางตัวอัตโนมัติที่ปรับเปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม มันจึงแทบมองไม่เห็นทั้งด้วยตาเปล่าและเรดาร์เบื้องหลังของโครงการนี้มีบริษัทชั้นนำอย่าง Boeing Lockheed Martin และ Northrop Grumman ที่ร่วมมือกันในทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบวัสดุจนถึงซอฟต์แวร์ระบบจำลองดิจิทัลแบบ digital twin ช่วยให้พัฒนาได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นเมื่อใกล้ถึงปี สองพันยี่สิบหก โลกจะได้เห็นการเปิดเผยความจริงของเครื่องบินขับไล่ลำนี้ว่าจะล้ำหน้าเพียงใด ทุกสายตาจับจ้องว่ามันจะเป็นเครื่องบินที่เปลี่ยนสมดุลของอำนาจทางอากาศไปตลอดกาลหรือไม่ fa-xx fighter jet สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่มันคือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของสงครามทางอากาศ เป็นการผสมผสานระหว่างความเร็ว ปัญญาและเทคโนโลยีที่จะกำหนดนิยามใหม่ขององค์การต่อสู้บนท้องฟ้าในศตวรรษหน้าขอบคุณที่รับชมช่อง AK CAR GARAGE ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต ทั้งในวงการยานยนต์และการทหารหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปที่ AK Car Garage แหล่งรวมความรู้แห่งอนาคตของคุณ